อาชีพ Collector อาชีพนักขุดสมบัติในตำนาน เรามาดูวิธีเล่นอาชีพนี้กันนะครับ สมบัติที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า เช่นเหล้า ไพ่ ดอกไม้ หรือสิ่งของที่ไม่ได้อยู่ในใต้ดิน สามารถใช้ Dead Eye ในการค้นหาสิ่งของได้ แนะนำอย่าขายเป็นชิ้นให้ขายเป็นชุดดีกว่า เพราะราคาดีกว่านั่นเอง เรามาดูวิธีต่อไปการค้นหาสิ่งของที่ไม่สามารถหาได้ด้วย Dead Eye ใช้เครื่องตรวจจับกระแสตามหาสมบัติที่อยู่ในใต้ดิน โดยให้สังเกตที่การกระพริบของไฟฟ้า ยิ่งใกล้สมบัติเท่าไหร่ยิ่งกระพริบเร็วขึ้นเท่านั้น กระพริบแบบนี้ โอ้โหหวานเจี๊ยบ เสร็จโจร ถัดไปสมบัติที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่อยู่ใต้ดิน มันจะเป็นดินนูนๆแบบนี้นะทุกคน ดูเอาไว้ให้ดี เมื่อใช้ Dead Eye ก็จะมีแสงส่องขึ้นมาหรือหากอยู่พื้นที่โล่งๆ สามารถใช้กล้อง Dead Eye ช่วยหาก็ได้เหมือนกัน เมื่อเก็บสมบัติครบแล้ว สามารถเอามาขายเป็นชุดจะได้ราคาดีกว่า